สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Art ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูต้นโชคเก้าชั้นด่างนะครับที่ Art ปลูกไว้ นะครับทุกคนตอนนี้ก็โชคเก้าชั้นด่างตอนนี้เขาก็ ออกเมล็ดแล้วนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็คือเมล็ดของ น้องเขาก็กำลังจะสุกแล้วตอนนี้ Art ก็เก็บมาได้ หลายเม็ดแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยว Art ก็จะเอา เมล็ดนี้นะครับ เอาไปเพาะนะครับเผื่อว่ามันจะได้ เป็นโชคเก้าชั้นด่างแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใคร อยากได้นะครับก็ รอได้นะครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะเพาะก่อนนะครับเนี่ยคือเมล็ด โชคเก้าชั้นด่างนะครับ สำหรับต้นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ Art ก็ไม่รู้จักชื่อเนาะ นะครับ ก็คือปกติเราอาจจะแยก เป็นแบบว่าแยกเป็นเขาเขาจะมีลูกแตกออกมานะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งติดเมล็ดแล้วก็เพิ่งเมล็ดก็เพิ่งสุกนะครับทุกคนแต่ว่าปลูกหลายหลายต้นแล้วแหละนะครับอันนั้นก็เหมือนกันเนี่ยฝั่งนี้นะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยด่างสวยมากเลยนะครับก็เป็นต้นเดียวกันเลยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับแต่ว่าต้นนี้ก็คือว่า อ่าเป็นต้นลูก นะครับที่ที่แยกออกมาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือเขาเขาเขาก็ติด เขาก็มีฝักนะเนี่ยเขามีฝักเยอะแต่ว่าเขาไม่ติดเมล็ดนะครับทุกคนแต่ว่า กอนั้นน่ะจะติดเมล็ดเนี่ยนะครับ เนี่ย กระถางนี้นะครับต้นนี้จะติดเมล็ดนะครับ ก็ Art คิดว่าต้นโชคเก้าชั้น ด่างนะครับสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเขาก็ด่างดีเลยนะครับทุกคนด่างสวยมากเลยนะครับ ก็ลองเพาะดูนะครับ Art คิดว่าเขาคงจะจะสวยแล้วก็จะด่างเหมือนต้นแม่พันธุ์ของเขานะครับทุกคน เดี๋ยว Art พาไปดูต้นแม่ของเขานะครับว่าต้นแม่ของเขาคือต้นไหนนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่นี่คือต้นแม่ <laughs> ต้นแม่ของเขาเนี่ยยังแบบ เล็กๆอยู่เลยนะครับทุกคนยังไม่โตเลยนะฮะเนื่องจากที่ สองต้นสามต้นนั้นที่ Art แยกไปนะครับก็คือแยกแยกจากกระถางนี้แหละนะครับทุกคนเนาะแยกจากกระถางนี้แต่ว่าดูสิต้นแม่เขาก็ไม่โตไปไหนเลยนะครับทุกคนเนาะอาจจะ เหตุผลก็คืออาจจะน็อกหรืออาจจะ อะไรไปสักอย่างหนึ่งเลยทำให้ไม่โตเหมือนต้นลูกนะครับดูต้นลูกสิครับทุกคน ต้นลูกคือใหญ่มาก นะครับถ้ายืนเทียบกับ Art คือแบบ เสมอคอ Art เลยนะครับทุกคน เนาะเราก็ได้แม่พันธุ์เอ้ยเราก็ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับเดี๋ยว Art ก็จะ ดำเนินการนำไปเพาะ นะครับนำไปเพาะเผื่อว่าเราจะได้ต้นโชคเก้าชั้นที่ อ่าที่เป็นลายนี้และเป็นสายพันธุ์นี้อีกเยอะๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอาร์ตคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะด่างสวยด้วยแล้วก็ต้นต้นเขาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับทุกคนเนี่ยเหมือนต้นนี้เห็นไหมใหญ่มากเลยนะครับอาร์ตก็วางไว้อยู่หน้าบ้านนะครับทุกคนเนี่ยอาร์ตวางไว้อยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็คือด่างสวยมากแต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงมันเป็นรอยไหม้รอยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็คือว่าไอ้ที่เป็นรอยไหม้แบบนี้ นะครับก็คือเขาอยู่กลางแดดพอดีแดดในช่วง ฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับทุกคนทีนี้ก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยแดดก็ส่องไปเนาะพอแดดส่องไปก็ทำให้ใบไหม้แต่ว่าอาร์ตก็แบบวางเขาให้อยู่ทนแดดทนฝนอะไรแบบนี้แหละนะครับทุกคนต้นของเขาก็จะได้แข็งแรงเนาะเนี่ยอาร์ตคิดว่าเขาด่างสวยมากเลยนะเนี่ยดีใจมากเลยที่มีแบบว่าเมล็ดพันธุ์แต่ทีนี้ก็คือว่าตอนแรกก็คืออาร์ตก็คิดว่าอ่ะถ้าเขาไม่ติดเมล็ดพันธุ์ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้นแม่เขาก็จะแทงลูกมาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าอาร์ตแยกลูกมาได้สามต้นอันนี้ อันนี้ก็คือต้นที่หนึ่งต้นที่สองคือต้นนั้นนะครับแล้วก็ ต้นที่สามก็คือนู่นต้นที่อยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าต้นนี้ก็ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับทุกคนเนี่ย ก็จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับก็คืออาร์ตก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะครับมันก็เลยแบบว่า ออกแบบไม่ค่อยเขียวนะครับทุกคนเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาก็ด่างทุกต้นนะครับที่ที่แยกออกมาจากต้นแม่ของเขา แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งก็คืออาร์ตก็แบ่งปันไปให้กับ เพื่อนๆไปแล้วนะครับที่อยากได้นะครับก็คือล้วนๆเลยก็คือมาจากการที่ที่น้องเขาแตกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนเนี่ยสำหรับต้นโชคเก้าชั้นอันนี้นะครับเนี่ยเพิ่งมีเพิ่งมีกอนี้แหละที่ที่ติดเมล็ดนะครับแต่ปกติแล้วนะครับทั้งสองกอนะครับไม่ว่าจะเป็นกอ กอนู้นนะครับกอนี้นะครับเขามีออกดอกติดฝักมีฝักตลอดเลยนะครับมีฝักเรื่อยๆแต่แต่ปรากฏว่าเขาไม่ติดเมล็ดแบบนี้นะครับทุกคนแต่เนี่ยเพิ่งมีติดเมล็ดก็คือกอนู้นนะครับเดี๋ยว อาร์ตก็จะนำเมล็ดโชคเก้าชั้นเนี่ยนะครับไปเพาะเผื่อว่า จะได้ขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็จะได้มีการแบ่งปันให้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับมา ชมนะครับต้นโชคเก้าชั้นนะครับที่ที่กำลัง สุกแล้วนะครับเมล็ดกำลังเป็นเบอร์รี่สุกอย่างสวยงามเลยนะครับทุกคนเป็นสีแดงเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ แล้วก็อาจก็จะเอาไปเพาะนะครับเป็น โชคเก้าชั้นด่างนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับอาร์ตก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ